สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มนะคะ พบกับวิทยากรของเรากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ คราวที่เราติดค้างคำว่าไฟและล้างสี่ล่าห่อนล้างอะไร ผู้รู้ให้ความคิดไว้สองแนวแนวที่หนึ่งเนี่ยสันนิษฐานว่านายนลินหรือนายนลินทิเบศเนี่ยนะครับ
ที่ชื่ออินเนี่ย
ใช่ครับได้ความคิดหรือว่าได้รับอิทธิพลมาจากการที่ไปศึกษาลิลิตโองการแช่งน้ำพอไปศึกษาลิลิตโองการแช่งน้ำซึ่งเขียนขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้พูดถึงไฟล้างโลกไฟบรรลัยกัลป์ในลิลิตโองการแช่งน้ำเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าล่าทั้งสี่เนี่ยก็มีนรกภูมิติรฉานภูมิเปรตภูมิแล้วก็อสุรกายภูมิคือไฟบรรลัยกัลป์ที่ล้างโลกแต่ผู้รู้อีกคนนึงบอกว่าไฟและล้างสี่ล่าเนี่ยมันน่าจะเป็นไฟในโลกมนุษย์เพราะว่ากวีเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในโลกมนุษย์ถูกไหมครับ
ค่ะ
จะลงไปลึกถึงเปรตอสุรกายมันยังไม่ตาย
น่าจะยังคิดไม่ถึง
อาจจะน่าจะยังไม่ลงไปตรงนั้นนะครับก็บอกว่านายนลินทิเบศเนี่ยน่าจะได้แนวคิดมาจากไตรภูมิพระร่วง
เตภูมิกถา
นั่นแหละฮะที่บอกว่าโลกมนุษย์เราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสี่ทวีปทวีปทางเหนือก็คืออุตรกุรุ
อุตรกุรุทวีป
เคยได้ยินนะอาจารย์พนอเคยได้ยินนะครับ
ได้ยินค่ะ
นะครับพอทิศใต้ก็เป็นชมพูทวีป ก็คือที่ตั้งของอินเดียในปัจจุบันนี้
อ๋อ ค่ะ
นะครับทวีปที่3ก็คือ อมรโคยาน
อมรโคยาน
ครับทิศตะวันตก
ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายปุพพวิเทหะทิศตะวันออกนะครับ
ปุพพวิทยาคล้ายๆดอกไม้เลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราดูตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าแล้วแต่ว่าเราจะคิดว่าไปทางไหน
ค่ะ
แต่ถามว่าไฟและล้างสีล่าไฟที่จะไหม้โลกเราเนี่ยเขาบอกว่าโลกเราเมื่อถึงกลียุคยุคหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีไฟมาล้างโลกทีหนึ่ง
ไฟบรรลัยกัน
ใช่ไหมครับ
ก็จะมอดไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างหมด
ครับ
รอเวลาที่จะเกิดใหม่ เรียนได้ยินมาตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วล่ะตาสอนไว้
ครับ ครับ
ว่าสักวันหนึ่งเมื่อ 5,000 ปีของพระพุทธศาสนา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มา 2,500 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
มันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะยุ่งวุ่นวายมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ตรงนั้นเราไม่คิดแล้วกัน
ใช่ครับ
เอาเป็นว่า ไม่ว่านายนรินทร์ทิเบศร์อิน
ครับ
จะยึดคติใดก็ตามแต่ก็เพราะและเกินจริง
ครับ เอาตกลงว่าการบ้านที่ติดเฉลยแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้านักศึกษากศน.หรือว่าผู้ฟังท่านใดมีความรู้
มากกว่าน
มากกว่านี้ยินดีมากครับครับ
ี้ รออยู่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเขียนจดหมายมาบอกเราเนี่ยดิฉันดีใจดีใจ
ที่จริงๆแล้วผมก็จะพนอเนี่ยจุดใหญ่จุดหมายปลายทางของเราก็คือการให้ความรู้ด้านภาษาไทยถูกไหมครับ
ค่ะ
สำหรับนักศึกษากศน.แต่ เอ๊ะให้แต่ความรู้แล้ว
เติมนู่นเติมนี่มั่ง
มันจะเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารายการเราหนึ่งก็ไม่เห็นหน้าถ้ามีอะไรที่เป็นข้อความรู้หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งปันกันเพราะว่าผมกับอาจารย์พนอเนี่ยน้ำไม่เคยเต็มแก้วผมบอกเลยแล้วก็ยังเป็นภาษาเราเรียกว่าอะไรลูกทุ่งใช่ไหมอาจารย์พนอถ้าตรงไหนไม่ทราบก็บอกว่าไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนถ้าผิดก็บอกว่าผิดขอประทานโทษใครจะแก้ให้ด้วยก็แก้
ค่ะ ขอเอาใจเป็นพิเศษหน่อย
ได้เอาจะอ่านเป็นทำนองเสนาะใช่ไหมครับ
ใช่สักบทหนึ่งนะ
ได้เลยครับ
ไม่เพราะก็อย่าว่านะ
ครับ
ค่ะ เสียงไห้ ทุกราชไห้ ทุกเรือน อกแผ่นดิน ดูเหมือน จากความ บ่เห็นตะวันเดือน ดาวมืด มัวนา และแห่งใด เห็น น้ำ ย่อมน้ำตาคน
เศร้ากันไปใหญ่เลยไหมครับเศร้ามาก หลายคนคงงงว่าเอ๊ะเสียงให้อะไรอ่ะอาจารย์พนอให้อะไรใครเหรอครับ
เสียงไห้ร่ำไห้
เราเขียนด้วยสระไอไม้มลายนะครับแล้วหอหีบแล้วไม้โท
ค่ะ ดิฉันจะอ่านยานกว่านี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเพี้ยน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือร้องไห้นั่นเอง
ค่ะร้องไห้
นะครับแต่ว่า คนโบราณเนี่ยใช้สั้นๆว่าให้เพราะฉะนั้นเวลาฟัง
ใช่ถูกต้องค่ะเลยต้องอ่านว่าให้จริงๆ
ใช่ครับ
ถ้าร้องไห้ดิฉันก็จะทำเสียงร้องไห้แต่นี่เสียงไห้ทุกราชให้ดิฉันก็ต้องทำเสียงว่าให้ค่ะ
ครับ ครับ คือเสียงร้องไห้หรือเสียงคร่ำครวญร้องไห้เสียใจเนี่ยนะครับของประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นทุกบ้านอันนี้เป็นไปได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ภาพรวมก็คือประชาชนเนี่ยเศร้าเสียใจ
เป็นตอนไหนคะ
ตอนพระลอจากไปไงครับ อ้าวนะครับ เป็นไปได้ว่าทุกบ้านเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยนะอาลัยรักพระลอแล้วก็ร้องไห้ถึงเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าอกแผ่นดินดูเหมือนจักคว่ำ
อันนี้ก็คือเป็นไปไม่ได้หรอกที่แผ่นดินจะพลิกคว่ำ
ครับถ้าแผ่นดินมีชีวิตเนี่ยหมายถึงว่าอกเนี่ยแตกละเสียใจมากนะจน
แต่คว่ำในที่นี้เป็นโทโทษนะคะ
ครับ
เพราะว่าธรรมดามันต้องคอวออำความไม่เอกคว่ำ
ใช่ครับ
แต่นี่ขอไข่ วอแหวนควบกล้ำแล้วไม่โทค่ะ
ครับ ครับตรงนี้เป็นบาทที่สองของโคลงสี่สุภาพนะครับ
ค่ะ
จะมีบังคับว่าคำที่สองของวรรคแรกเป็นเอก แล้วก็คำที่เท่าไหร่ครับ6และ 7ก็คือในวรรคที่สองเนี่ยเป็นเอกโทถูกไหมครับ
สุดท้ายค่ะ เอกโทแต่เอกเราใช้คำตายแทนคือจัก
ก็คือคำว่าจัก
แล้วคว่ำก็เป็นไม่โทแทน
เป็นโทโทษ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราใช้คว่ำที่เราเขียน
เป็นไม่เอก
คว่ำ ต้องเป็นไม้เอกนะครับจะผิด
ก็ผิด ค่ะ
นะครับบอเห็นตะวันเดือนดาวมืดมัวนา
มองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันมีแต่ความมืดไปหมด
มืดมิดไปหมดอันนี้เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
นะครับตกลงเสียงไห้เนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าทุกคนร้องไห้ทุกบ้านทุกเรือนร้องไห้พอเป็นไปได้
ค่ะ
แต่บอกว่าแผ่นดินเนี่ยเหมือนจะคว่ำลงไปเลยพังทลายลงไปเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
มองไม่เห็นตะวันเลยไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยมืดมิดไปหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าที่เป็นไม่ได้เนี่ยแลแห่งใดเห็นน้ำย่อมน้ำตาคน เป็นไหม
มองเห็นน้ำที่ไหนนั่นคือน้ำตาของผู้คน
เลยครับ
ที่อาลัยรักพระลอ
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความเศร้าสุดจะเศร้าเลยโดยเฉพาะพระนางกาหลง
ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นแม่ของพระลอใช่ไหมคะ
ฮัลโหลใช่ครับ
10 เดือนอุ้มท้องพระลอลักบอกเคยลืมตนสักหนึ่งน้อย
อืม อืม
แต่ห้ามเท่าไหร่กรรมบังตาก็ต้องไปอะค่ะเพราะว่าพระเพื่อนพระแพงทำสลาเหินซะแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนดิฉันรักพระเพื่อนพระแพงมากเพราะว่าสวย ตามคำล่ำลือนี่สวยมากใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่พอรู้ว่าไม่ได้เลขก็เอาด้วยกลไม่ได้มนต์ก็เอาด้วยคาถาทำเสน่ห์เลขกลทั้งที่พระลอมีพระชายาอยู่แล้ว ดิฉันก็เลิกรักเลย
ไม่ใช่แล้วอาจารย์พนอครับอาจารย์พนอต้องแบ่งใจให้ส่วนหนึ่ง อาจารย์ทราบไหมว่าพระเพื่อนพระแพงเนี่ยนะครับ เติบโตมาเนี่ยโดยไม่มีแม่ เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่รู้ว่าวิสัยหญิงเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร แล้วก็ถูกปลูกฝังและเลี้ยงดูโดย
นางรื่นนางโรยเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงคือชีวิตของคนในวังเนี่ยก็คืออยู่ด้วยพี่เลี้ยงถูกไหมครับ
ค่ะ
นะฮะหรือไม่ก็ถ้าหากว่าสูงศักดิ์หน่อยก็อาจจะเป็นแม่นมมีใครพูดง่ายๆก็คือเป็นครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่มาดูแลแต่ให้พี่เลี้ยงดูแล เพราะฉะนั้นความคิดย่อมผิดแผกแตกต่างออกไป
ก็เหมือนเด็กสมัยนี้ลูกก็เลยเป็นอย่างว่า
ครับเราก็มักจะอ้างว่ามันเป็นความจำเป็นบังคับเพราะฉะนั้นพระเพื่อนพระแพงเนี่ยเขาไม่ได้รู้หรอกครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคือพระเพื่อนพระแพงเนี่ยพออยากได้ปั๊บเนี่ยก็ถามนางลื่นนางโรยซึ่งเป็นพี่เลี้ยงอะว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย
เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า
สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่
สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ
พี่ไปหลับอยู่ตรงไหนอะพี่ถึงไม่รู้เรื่องพี่ลองคิดดูสิ ว่าแล้วนางลื่นนางโรยก็ให้คนเนี่ยไปวาดรูปพระลอมาอาจารย์ครับการไปวาดรูปมาเนี่ยถามโปรไฟล์มาเลยไหมว่าพระลอเป็นใครเพราะฉะนั้นพอได้รูปมาเสร็จปั๊บก็เอารูปมาพร้อมกับให้คนทันเนี่ยนักดนตรีมาบรรเลงเพลงประกอบคือใช้ข้าวซอแล้วก็มีบทเพลงลอยรูปอินหยาดฟ้าผมเอาไปเปิดให้นิสิตฟังหุ่นนิสิตชอบมากบอกเสียงเพราะมากเลยฝากถึงคุณชินกรด้วยนะครับว่าสุดยอดมากเลยผมเอาต้นฉบับไปเปิดคือเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้ฟังแต่ว่าผมสอนวรรณกรรมไงครับ
ค่ะ
เรื่องของวรรณกรรม คือวรรณกรรมเนี่ยมีบทบาทต่อคีตศิลป์ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยก็เลยเอาต้นฉบับ
คุณชินกรยินดีมากๆ
ผมเปิดใน YouTube แต่ว่าเลือกเวอร์ชั่นที่เป็นของเดิมเลย
ค่ะ
นะครับเด็กบอกขออีกรอบได้ไหมคะอาจารย์เด็กชอบ
พระเพื่อนพระแพงก็เลยหลงเลย
ใช่ครับที่บอกว่าลอยรูปอินหยาดฟ้านั่นแหละครับในยอยพลอนะ
แล้วทำไมไม่คิดว่าผิดศีลธรรมล่ะ
อาจารย์ต้องเข้าใจจิตวิทยาของซิกมันฟรอยด์หน่อยนะ เด็กสมัยนี้เขาขาดการยับยั้งชั่งใจถูกไหมครับสมัยนั้นก็ย่อมขาดได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะ เพราะฉะนั้นย่อมเป็นไปได้นะครับส่วนเรื่องของการทำอะไรนะครับ
เสน่ห์เล่ห์กล
นั่นก็อีกเรื่อง
ค่ะเพราะว่ามันเศร้าอ่ะ
นะครับ ครับ
พอจบแล้วก็ถูกฆ่าตายหมดเลย3 องค์
นั่นแหละครับ
เพราะความแค้นของย่า
แล้วแต่
กินใจ
ครับก็ให้ความคิดค่อนข้างมากนะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่อ้าว
ค่ะ ค่ะ
บทต่อไปครับ
มาดแม้นจะหาดวง วิเชียรช่วงเท่าคีรี หาดวงพระสุริศรี ก็จะได้ดุจดังใจ จะหาโฉมให้เหมือนนุช จนสุดฟ้า สุราลัย ตายแล้วและเกิดใหม่ ไม่ได้เหมือนเจ้านฤมล ดิฉันท่องมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะ แล้วอาจารย์ก็สอนให้พากย์ด้วยนะคะ ถึงขนบในการพากย์จริงๆจะใช้ผู้ชายพากย์ก็ตามแต่อาจารย์สอนเรื่องการพากย์โขนใช่ไหมคะ
แล้วอาจารย์เรียนรู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่องเป็นบทที่พระรามตั้งค่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ทศกัณฐ์อยากให้พระรามยกทัพกลับ
ใช่ครับ
ก็เลยใช้นางเบญกาย
เป็นกายแปลงตัวครับเป็นนาง
มาเป็นศพลอยน้ำพระรามก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าศพอะไรจะลอยทวนน้ำพอเห็นนางสีดามาก็ปิ้มว่าจะขาดใจ
ครับ
ก็เลยมีบทนี้
นักศึกษากศนครับนักเรียนในระบบโรงเรียนผู้ฟังที่เคารพรักขอนิดหนึ่งนะครับ
ขอนิดนึงงั้นดิฉันไหว้ครูก่อนนะคะ
ได้ครับ
เพราะว่าการพากย์โขนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและชั้นสูงมาก
ชั้นสูง ชั้นสูงครับ ครับ
ขอกราบครูนะคะและถ้าผิดพลาดคุณผู้ฟังต้องอภัยด้วย
ครับ
มาดแมน จะหาดวง วิเชียรช่วงเอ่ย เท่าคีรี หาดวงพระสุริสิงห์เอ่ย ก็จะได้ ดุจดังใจ จะหาชม ให้เหมือนนุช จนสุดฟ้าเอ่ย สุราลัย ตายแล้ว และเกิดใหม่ ไม่ได้เหมือน เอ่ย เจ้า นฤมล พระรามน่ะสะอื้นไห้ตลอดเวลา
ครับ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของเราที่คู่บ้านคู่เมืองจริงนะครับแล้วก็เป็นศิลปะชั้นสูงก็มาเล่นๆไม่ได้พอดีเราจัดรายการเนี่ยเราก็เป็นวิทยาทานด้วยแล้วก็อาจารย์พนอก็ไหว้ครูเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เรียนได้ดูที่พระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ดูที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ
จำแม่นเลยว่าโอ้โหแต่ละฉากสุดยอดมาก
ครับผมก็ทำหน้าที่แปลความก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตีความ
ค่ะ
ก็บอกว่าดวงแก้วที่ใหญ่เท่าภูเขานี่ก็หาไม่ยากเลยนะครับหรืออยากจะได้ดวงอาทิตย์ก็หาได้อีกแต่จะหาใครเหมือนเธอในโลกนี้ไม่มีแล้วเนี่ยโอ้โห
อีก จะหาใครที่ดีและงามเหมือนนางสีดาจนสุดฟ้าเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วตายแล้วและเกิดใหม่ก็หาไม่ได้เหมือนเจ้าสีดาอีก
ใช่ครับ นี่ ทุกอย่างเป็นอธิพจน์หมดเลยเห็นไหมครับเกินความจริง
ค่ะ คือได้ความรู้ไปด้วยและอะไรที่อาจารย์เจเด็ดกับดิฉันพอที่จะบอกต่อได้ก็อยากจะบอก เราเรียนมาเราได้ฟังมาแค่ไหนอยากบอกต่อ ก็ขอบอกค่ะ
ต่อครับ
บทนี้สวยงามแต่จบเศร้าอีกแล้วมัทนพาธาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ผิวะอายุจะยืน สตพัฒสรึกว่า ก็จะรักมัทนา บ่มิหย่อนฤดิหัน นายนาก็จะชม วทุต่างมณิพันธ์ และจะสูตรสุวคัน รสต่างสุภกา ผิว่าตื่นก็จะดู ยุวดีสิริมา ผิว่าหลับ ฤก็ฆ่า จะสุบินฤดิเพลิน พระชายาของพระเอกเรื่องนี้
ครับ
ไม่ได้รักกันมานะ
ใช่ครับ
จำใจแต่งงานเพราะว่าเรื่องการเมือง
ใช่ครับอ้าวที่อาจารย์พนออ่านจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือโตตกะฉัน12นะฮะแบ่งวรรคแรกเป็น6วรรคหลังเป็น6ถือว่าดี
ดิฉันรักเรื่องนี้นะแต่จบแล้วดิฉันก็ร้องไห้
ครับ คือหมายความว่า เธอเป็นคนสวยมากอ่ะสวยมากเลยนะครับคือเข้าใจบอกว่า อายุเนี่ยจะยืนสัตพัฒน์เนี่ยนะครับสัตตะคือ100ถูกไหมครับ
ค่ะ
นะครับ
สัก100 ปี
สัก100 ปียังไงฉันก็ยังรักเธออยู่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย
ใช่
ซึ่งอันนี้มันเกินจริงแต่สมัยก่อนเนี่ยถือว่า100 ปีนี่ก็มากแล้วล่ะครับนะครับนายนาก็จะชมวัตถุต่างมณีพันธ์วัตถุก็คือนางเป็นที่รักเนี่ยเหมือนกับแก้วแหวนเงินทองอะสวยงามมาก
ค่ะ ตาเธอสวย
มากเหมือนกับไม่ใช่แก้วแหวนเงินทองคือเป็นมณีพันธ์
แก้วมณี
นะครับถ้าพูดถึงความหอม
ก็จะสูดสุวคัน
ลาสตา
ระสตางสุภกา
สุภกา คือดอกไม้ที่ดีที่สุดเนี่ย
กลิ่นหอมของนางก็หอมที่สุด
ใช่ครับ ครับ ตื่นก็จะดูเธอถ้าหลับก็จะฝัน
ก็จะมองเธอจะฝันถึงเธอ
ไม่ โอ้โห มันมีความงามในอรรถรสมากเลยนะครับข้อความอะไรต่างๆเนี่ยแทบไม่ต้องแปลเลยแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าโอ้ยอะไรก็ไม่รู้แปลไม่ออกแต่จริงๆแล้วไม่ต้องแปลทุกตัวเห็นไหมอาจารย์มโนครับ
ค่ะเก็บความเอา
แต่ความหมาย ใช่ครับ
นี่คือพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
พระองค์ท่านทรงเติบโตในต่างประเทศนะคะ
ครับ
แต่ว่านี่คือชั้นสูงของคนไทย
มหาปราชญ์มากเลยในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมัทนพาธาแสดงบนเวทีเมื่อใดก็ตาม
ครับ
อลังการงานสร้างเมื่อนั้นล่ะค่ะ
ครับ
แล้วดิฉันจะร้องไห้ไหมเนี่ยบทเหครวน ของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรอะค่ะ
ไม่ร้องแล้วครับ
ไม่ร้องนะคะ
ครับไม่ร้องครับ
ล่วงสามยามปลายแล้ว จนไก่แก้วแว่วขันขาน ม้อยหลับ กลับบันดาล ฝันเห็นน้อง ต้องติดตา เพลางายวายเสพรส แสนกำสด อดโอชา อิ่มทุกข์ อิ่มชลนา อิ่มโศกา หน้านองชน
ตรงไหนครับที่เป็นอธิพจน์
อิ่มทุกข์อิ่มชลนาอิ่มโศกาหน้านองชนร้องไห้ไม่มีหยุดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพลางายคือเวลาเช้า
ใช่ครับ
พอรอเรือนะคะเพลางาย
ครับ ครับแทบไม่ต้องแปลเลย ยามสามแล้วเนี่ยนะครับก็หลับไปก็ฝันอันนี้จะเรื่องทำไม
กี่ทุ่มยามสามเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้สองยามนี่6 ทุ่ม
ใช่ครับสองยามสามยามนั่นแหละก็คือยามสามก่อนจะถึง6 โมงเช้าก็คือช่วงประมาณสัก
ตีสี่ตีห้า
ใช่ครับช่วงนั้น
จนไก่แก้ว
ตรงเนี้ยเขาถือว่าเป็นฝันที่
ใกล้เคียงตามความจริง
ใช่ครับเป็นบุพนิมิตนะครับว่าอย่างนั้นอ้าวอาจารย์พนบอกจะร้องไห้ไหมผมว่าไม่ร้องหรอกเพราะว่าแค่เพียงใช้คำว่าอิ่มทุกข์อิ่มชนาคือมันกินอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
มันอิ่มไปแต่มีแต่
น้ำตา
น้ำตาเท่านั้นเองมันมีแต่ความทุกข์ขออีกบทได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
พระคุณตวงเพียบพื้นภูวดล เต็มตลอดแหล่งบน บ่อนใต้ พระเกิด พระก่อชน ชุบชีพมานา เกรงบ่ทันลูกได้ กลับเต้าตอบสนอง ลิลิตตะเลงพ่ายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสค่ะ
ครับก็เป็นตอนที่พระมหาอุปราชารู้แล้วว่าขณะนี้จะต้องออกไปศึกแล้วก็คือไม่รอดแน่นอนเลย
ค่ะ
ก็ลำพึงลำพันถึงพ่อใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ทันตอบแทนพระคุณ
ใช่ครับพระมหาอุปราชามองว่าพระคุณของพ่อคือพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยมากแค่ไหน
ตวงเพียบพื้นภูวดล
พระคุณใหญ่มหาศาล
จนเทียบไม่ได้กับแผ่นดินแล้ว
ใช่ครับถ้าพูดถึงก็เกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองในความรู้สึกเนี่ยพื้นดินก็ไม่พอนะถ้าเทียบบุญคุณของพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
เต็มตลอดแหล่งบนบ่อนใต้เหนือจดใต้เลย
ตลอดเนี่ยเขียนต่อเต่ารอเรือลอลิง
ครับ ครับ ครับ
ออ่างดอเด็กเป็นคำพิเศษที่ใช้ในบทร้อยกรองนะคะ
ครับ ใช่ครับถ้าจะอ่านให้ถูกได้ต้องเป็นเต็มตลอด
โอ้โหแต่ว่าคุณผู้ฟังจะงงก็เลยอ่านเต็มตลอดไป
แต่ว่า นะครับ
จะอ่านเต็มตลอดก็ได้นะคะ
ครับ
เต็มตลอดแหล่งบนบ่อนใต้
คือหมายความว่าพระคุณเนี่ยแผ่นดินทั้งหมดในเหนือจดใต้เนี่ย
ก็ยังไม่เท่าพระคุณของพระบิดา
ยังไม่เท่า ครับใช้คำว่าตวงนะอาจารย์พนอครับตวงคือตัก
ค่ะ ตวงคือตักขึ้นมาน่ะตวงข้าวอ่ะคิดดูเถอะ
ตักขึ้นมาเนี่ย นะฮะ แล้วเพียบคือเต็มหมดเลยล้นน่ะ
เป็นความเศร้านะคือรู้ว่าจะไปตาย
ครับ
คือไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงแหละแต่รู้ว่าจะไปตายอาจจะเชื่อคำทำนายก็ได้แต่พระบิดาบอกว่าถ้าไม่ไปก็ไปเอาผ้าถุงมานุ่งซะ
นั่นแหละอย่างที่เราคุยกัน
จะได้แก้เคล็ด
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นความเศร้ามากๆว่า พระเกิดพระก่อชนชุบชีพมานา เกรงบ่ทันลูกได้กลับเต้าตอบสนอง
อืม
คือลูกไปแล้ว
ไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญนะ
ลูกไม่รู้ว่าลูกจะได้มีโอกาสกลับมาตอบแทนพระคุณพระองค์ท่านหรือไม่
ใช่ น่าสงสารนะครับ
เศร้า
อื
รู้อยู่ดีว่าไปแล้วตายก็ไป
ม
คุณผู้ฟังที่เคารพรักคะ เรื่องราวที่เป็นองค์ความรู้ตามหลักสูตรของสำนักงานกศน.ที่อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินนำมาเสนอในวันนี้ก็จบลงเพียงนี้นะคะ แต่ช่วงนี้ดิฉันขออ่านประกาศสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ถ้อยคำในช่วงของพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเพื่อความเข้าใจตรงกันและใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมดังนี้ค่ะ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาตอบรับข้อสงสัยของประชาชน เรื่องการใช้วลีเสด็จสู่สวรรคาลัย สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้รับคำถามเกี่ยวกับการใช้ราชาศัพท์ เสด็จสู่สวรรคาลัยว่าควรต้องมีคำว่าส่งเสด็จด้วยหรือไม่ ในเรื่องนี้สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้เคยให้ข้อมูลความหมายวลีดังกล่าวเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สิ้นพระชนม์ว่า คำว่าสวรรคาลัยมีความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 ในวงเล็บ ปัจจุบันใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 คือเป็นคำกริยาหมายความว่าตาย ในวงเล็บใช้แก่เจ้านายชั้นสูง ซึ่งไม่ได้หมายถึงการส่งเสด็จไปสู่สวรรค์ ทำให้การใช้คำว่าสวรรคาลัยเป็นการสื่อความหมายไม่ถูกต้องนั้นเป็นความเข้าใจที่เกิดจากการแปลตรงตามรูปศัพท์ โดยแท้จริงแล้วคำว่าสวรรคาลัยมาจากคำว่าสวรรคต และ อาลัย ซึ่งคำว่าสวรรค์เป็นคำนามหมายถึงโลกของเทวดาเมืองฟ้าคำว่าอาลัยที่เป็นคำนามมีความหมายว่าที่อยู่ที่พัก ดังนั้นวลี สู่สวรรคาลัยจึงหมายถึง สู่ที่อยู่ในสวรรค์สู่ที่พักในสวรรค์ ความหมายรวมๆก็คือสู่สวรรค์ วลีเสด็จไปสู่สวรรคาลัย จึงสื่อความหมายได้ว่า ในวงเล็บพระองค์ เสด็จสู่สวรรค์ หรือในวงเล็บพระองค์เสด็จสู่สวงสวรรค์ อย่างไรก็ตามในความเข้าใจของประชาชนทั่วไปนั้นเข้าใจว่า ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยหมายถึงทรงเสด็จสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไปสู่สวงสวรรค์แต่คำถามมีอยู่ว่าใช้ได้หรือไม่ ในเรื่องนี้ได้มีการสอบถามความคิดเห็น ของพลตรีหม่อมราชวงศ์สุภวัฒน์เกษมศรีประธานคณะกรรมการจัดทำหลักเกณฑ์การใช้ราชาศัพท์แห่งราชบัณฑิตยสถาน ศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐราชบัณฑิต และ ที่ปรึกษาคณะกรรมการและอาจารย์จุลทัศน์พยาคารานนท์รองประธานคณะกรรมการมีความเห็นพ้องกันว่า พระองค์ทรงมีบุญญาบารมีที่จะเสด็จไปสู่สวงสวรรค์ด้วยพระองค์เอง ทั้งนี้หากใช้คำว่าส่งเสด็จนำหน้าวลีสู่สวรรคาลัย อาจทำให้สื่อความหมายได้ว่า ประชาชนเป็นผู้ส่งเสด็จพระองค์ไปสู่สวงสวรรค์ ดังนั้น หากลดหรือละการใช้คำว่าส่ง ออกไป เหลือ เสด็จสู่สวรรคาลัย หรือใช้คำว่า พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ก็จะทำให้ถ้อยคำดูสวยงามและสื่อความหมายได้ชัดเจนกว่าคำว่าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย สำนักงานราชบัณฑิตยสภา 14 ตุลาคม 2559 ตัวอย่างการใช้ถ้อยคำเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า และหลังคำว่าข้าพระพุทธเจ้านั้นให้ระบุชื่อบุคคลคณะบุคคล เสด็จสู่สวรรคาลัย ผองพสกนิกรชาวไทยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า ปวงพสกนิกรชาวไทยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า ปวงประชาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณจารึกในใจไทยชั่วกาล ข้าพระพุทธเจ้า สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทย อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอิน ลาเพียงนี้นะคะ พบกันใหม่รายการคราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ